ทำอย่างไรให้คนไทยห่างไกลจากโรคเมลิออยด์ 1. สวมป้องกัน สวมถุงมือและรองเท้ายางทุกครั้งก่อนสัมผัสดินและน้ำ เพียงเท่านี้คุณก็จะห่างไกลจากโรคเมลิออยด์ 2. สะอาด รับประทานอาหารที่สุกและสะอาด ดื่มน้ำที่สะอาด เดี๋ยวก่อน ลืมอะไรไปหรือเปล่า อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารหรือหลังจากสัมผัสดินและน้ำ เพียงเท่านี้คุณก็จะห่างไกลจากโรคเมลิออยด์ 3. สุขภาพ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ควบคุมโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคเบาหวาน และรีบมาพบแพทย์ถ้ามีอาการผิดปกติ เพียงเท่านี้คุณก็จะห่างไกลจากโรคเมลิออยด์ สวมป้องกัน สะอาด สุขภาพ 3ส สร้างได้ ห่างไกลเมลิออยด์